สบายดี สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องสายอูสาวลาวอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะคะทุกคนค่ะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ อูจะพาทุกคนนะคะ ไปดูสาวลาวที่เห็นบันไดเลื่อนในประเทศไทยครั้งแรก อ่าที่ไม่ไม่ใช่แบบบันไดเลื่อนธรรมดานะคะ ทุกคนอันนี้นะคะเป็นบันไดเลื่อนที่อยู่กลางแจ้งนะคะ คือปกตินะคะเราจะเห็นบันไดเลื่อนนะคะ อยู่เป็นอ่าอยู่ห้างสรรพสินค้าอยู่แบบ เอ่อเป็นห้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแต่ว่าอันนี้บันไดเลื่อนอยู่ถนนนะคะ ทุกคนในประเทศไทยนะคะ ก็จะมีหลาย ๆ อย่างมากที่แบบอูไม่เคยเห็น แล้วก็คนลาวหลาย ๆ คนไม่เคยเห็นนะคะ ทุกคนจะบอกว่าเป็นสิ่งที่แบบตื่นตาตื่นใจมาก ๆ นะคะ คือเป็นบันไดเลื่อนที่อยู่ถนนนะคะ เป็นบันไดเลื่อนขึ้น ทางเดินลอยฟ้านะคะที่ประเทศไทยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าสาวลาวจะรู้สึกยังไง แล้วก็มันจะสวยงามจะอลังการขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อม ๆ กันนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ ก็ต้องขออนุญาตช่องของบาโบนะคะสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะดูคลิปแบบเต็มๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ในลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวอูจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะดูคลิปแบบเต็มๆก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ทุกคนโอเคค่ะ ทุกคนงั้นเราไปดูกันนะคะว่าบันไดเลื่อนนะคะ กลางแจ้งนะคะ เป็นบันไดเลื่อนขึ้นทางเดินลอยฟ้าประเทศไทยอ่ะจะเป็นยังไง จะทำให้สาวลาวตื่นตาตื่นใจขนาดไหน เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สำบายดีน้องลาแก้วตาสาวลาวใต้นะครับพร้อมเบาตูนะฮะมื้อนี้เฮาอยู่ที่ย่านธุรกิจแห่งความเจริญในน้องแก้วตา น้องแก้วตาเห็นสะพานลอยฟ้าบ่
เห็นเห็น
มาทางเอิ้นหยังก่อน
บ้านเฮา
เอา
หัวเขาข้าง
อ๋อขัวลอยฟ้าน้องๆเนาะ
อะไรคะ
และสิ่งหนึ่งที่ให้น้องแก้วตาได้เห็นน้องแก้วตาเคยเห็นบ่บันไดเลื่อนกลางแจ้ง
อ๋อ
อ่าเคยเห็นแต่บันไดเลื่อนอยู่ในห้างเนาะ
แม่น
ทีนี้เราเห็นบันไดเลื่อนตากแดดตากฝนเขาเรียกว่าบันไดเลื่อนกลางแจ้งน้องแก้วตามุม
นี่ทุกคน ตรงนี้เลยนะคะ
โอ้นะมันแบบเบิ่งแบบ
เป็นบันไดเลื่อนที่อ่าเป็นบันไดเลื่อนขึ้นนะสะพานลอยฟ้านะคะทุกคน
แป๊บนึง แบบยาวหรือแบบสั้นน้อง อ่า
คนเยอะมาก
ยังไปได้อยากไปดิ
โห
คือวันนี้อ้ายสิพาน้องมาเบิงเนี่ยอ้ายสิพาน้องมาเบิงนอกจากผู้คนที่มากมายหลายแล้วอ้ายสิพาน้องมาเบิงนี่คือสกายวอล์กที่ยาว ยาวหลายกิโลเนี่ยคือเราเห็นสะพานลอยข้ามถนนน่ะธรรมดาไปแต่นี่เห็นสะพานลอยที่ยาวนู่น มาจากห้างประตูน้ำน้องสิไปบ่
โห
อย่ากลัวมันยาวไปหอดใจทาง
เอาไปไปเดี๋ยวอ้ายสิพาไปไปพร้อมหรือยัง
อ้อม
พร้อมแล้วปะ
อ่ะ sorry
คนเยอะมากทุกคนค่ะ
นะวันนี้มากับน้องแก้วตา น้องแก้วตาจะได้เห็นความตื่นเต้น
เด้เราสิมาหาไอตูไอตูยืนถา บรรยากาศงามแฮงู
ทักทายบ่าวต
ข้างหลังก็งาม
ผู้ใดเนี่ยผู้ใดเนี่ย
ผู้ใดนี่ฮือ
สบายดี
ไอตูคนโกตุริโยบ้านทามิจะโก้เมื่อน่ะ
โอ้ยแก้ว
โก้อีกแล้วโก้กูโก้กูเมืองเนาะแต่ก็ไอโก้คน
คนรอวัดวัดปีว่าสัน
ไอรอ
มองไปพวกนี้น้องแก้วตาจะเห็นรถไฟฟ้าบี
ไอรอ ป้า
ที เอส นะ ที่มาจากอ่าสถานี บี ที เอส ราชดำริ
โอ
คักอะไรเนาะไอ้
้
งามพอ
ไอ้ว่าตื่นเต้นมากกว่าเนี่ย
บรรยากาศยามแดงๆ
คนไทยบางคนเขาบอกว่าเขาไม่ชอบอยู่เขาชอบอยู่ธรรมชาติ
อยู่บ้านน่ะน้องสิเห็นแต่ไร่แต่นาเห็นแต่ทง้
โอ
เห็นแต่ป่าเนาะมันก็เป็นธรรมชาติอีกแบบหนึ่งถามว่าม่วนบ่ก็ม่วนกับความเงียบอีกแบบอีกสไตล์
อืม
อ๋อเนาะ
แต่ว่ามาอยู่กรุงเทพเห็นตึกเห็นรถเห็นไฟแสงสีโอ้ยก็คักไปอีกแบบแน่บ่
อ้าวมาสั้น
เบิ่งแน่นี่อันนี้เส้นทางเนาะเส้นทางนี้ยังอันนี้
เซ็นทรัลเวิลด์แอทเซ็นทรัลแกน
เส้นทางโวเอสเซนยัง
แอทแอทเซ็นทรัลแกน
แอดเซน <laughs> ออกเสียงก็ว่าถือ
นี่ฝั่งนี้น้องแกตาฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฟังไหน
นี่ฝั่งนี้มองไปฝั่งนี้ อันนี้จะเป็น
ป้าด
อ่าแยกประตูน้ำนะ อันนั้นจะเป็นห้างแพลทินัมประตูน้ำ
โอ้
อันนี้จะเป็นถนนราชดำริ
ถ่ายไว้ได้หลายเมื่อไหร่เบิ่งอยู่บ้าน
โอ
เมื่อ้ให้
ยเอาไปฝากน้องไปฝากแม่เบิ้ง
เอาไปฝากพ่อแม่เบิ่งทั้งบ้านเราโหนี่เด้อนี่ประเทศไทยเด้อ คักอาลีพวก
น้องเบิ้งนะน้องกระต้าน้องเบิ้งนั่นจุดนั้นจะเป็นคลองแสนแสบเนี่ย
เงาเติมได้ค่ะว่า
เป็นเป็นคลองขุดนะคลองแสนแสบ
เอาไฟขุด
ก็เป็นคนเนี่ย
คนไทยคนไทยขุดเอง
คือเหมือนว่าคนคนไทยแล้วก็จะมีเฉลย
เฉลยที่ อ่ะอ่ะ กูหูเรื่องอดีต กูอยากหูเลยมันซับซ้อน
วันนี้เรามาบุกความเจริญใช่ไหมน้องย่างมาจากฝั่งนี้น้องจะไปฝั่งนั้น ตรงนี้เลยไป เราจะไปฝั่งนั้นกัน
แล้วก็ไปฝั่งโน้นอีก
ไป
ไป
จากฝั่งนี้น้องแกตามองลงไปด้านล่างเห็นบ่
โอ
ว้าดพี่น้อง
้
สะพานลอยเนี่ยคนแถบจะบริยางเลยเลื่อนขึ้นมาเลยน้องแกตา
มุมแบบสวยมากคนแบบสวยทุกมุม
เอาแล้วย่ำฝนในไอ้
ก็นี่แหละคือ
จริงๆอะ
ไฟบอสอดบ่
สิ่งที่ไอ้สงสัยยามฝนไฟบ่ช็อตบ่ นะ
สงสัยสะพานลอยเอ่อ
ด้วยการออกแบบของคนไทยเนาะ
มันในเรือนนี่นะ
ผู้ว่า หัวคันไดเรือนนี่ตากแดดตากฝนคนก็จะมีวิธีการในการรักษาและ
อืม
ป้องกันนะคือให้ปลอดภัยนะ
โอ้
โอ้ ว้าวนี่
คักอะไร
สะพานลอยมาธรรมดาที่น้องน้องเบิ่งเนี่ย มีลาดฟ้าพร้อมเนี่ย
สกายวอล์ก
ปานเฮือนผมเนี่ย
ฝนแบบ ฝนแบบบ่เปียกเลย
อ่าเพราะฉะนั้นเรายืนเราอย่ารบกวนคนอื่นเด้อเรายางไปแล้วใช้เสียงจะเสียงดัง
อ่าต้องบอกค่อยๆเนาะ
และสิ่งที่ตื่นเต้นกว่านั้นจะเบิ่งที่น้องเนี่ย เนี่ย
สแตนเลส
สแตนเลสกระจกแก้วอย่างงาม
บ่มีสนิมขึ้นเลย ป๊าด
น้องแก้วตายืนตรงนี้ก็มองไปฝั่งนี้น้องแก้วตา
งามแฮงไอ้โบ
โทรทัศน์ใหญ่ แก้วอย่างงาม
บ่มีสนิมขึ้นเลย ป๊าด
น้องแก้วตายืนตรงนี้ก็มองไปฝั่งนี้น้องแก้วตา
งามแฮงไอ้โบ
โทรทัศน์ใหญ่ คนหลายบ่
หลายแฮง
สะพานสิบ่หักบ่น้อง
ก็สงสัยอยู่ได้ล่ะ
โอ้
ฝุ่นรถเมล์ก็หลายสายพร้อม
ใช่ละ
ป๊าด
อันนี้แหละคือชีวิตของคนกรุง นอกจากคนไทยก็จะมีชาวต่างชาตินะน้องแก้วตานะ ว่า คุณสุขที่ไหนก่อน เป็นหยัง เป็นหยังเป็นหยัง
เห็นโทรทัศน์ใหญ่ตื่นเต้น
โอ้ น้องรู้สึกได้ถึงความสั่นสะเทือนของสะพาน
<laughs>
อ่าคือสะพานมันจะมีการยืดหยุ่นเด้มันจะออกแบบมา
แม่นบ่
แต่ถ้าเกิดไม่มีการยืดหยุ่นมันก็จะเป็นการแบบว่า
อืมทุกคน
ฝืนเกินไปสะพานก็อาจจะเกิดความเสียหายเนี่ย
ยืดหยุ่นได้ด้วยนะ
อ๋อ
เห็นบอกเวลาสะพานอ่าข้ามข้ามแยกถนนอะไรก็แล้วแต่เขาจะมีจุดที่เป็นเหมือนเหมือนฟันปลา
อืมอืม
ให้มีการยืดหยุ่นของของของสะพาน นี่มุมนี้ธงชาติไทย
โอ้
เอ๊
ขอบคุณฮีโร่ไทย ขอบคุณฮีโร่ไทยค่ะ
น้องแกตาเคยบอกไงว่าเคยมาจุดนี้เลยแม่นบ่
ยอดแห้ง เคยมาเทื่อนึงจะบ่ได้มีบรรยากาศแบบนี้
อ๋อ
มาแต่ปี ปีสองพันสิบเก้า
อ๋อมาโดนแล้ว
มาอ่ะตอนนั้นมาเขาดาว
อืมจุดนี้จะมีงานเขาดาวเนาะ
มาเขาดาวใช่มา
เขาดาวปีใหม่
เขาดาวปีใหม่
นอกจากเขาดาวก็จะมีงานสงกรานต์ที่น้อง
แม่นบ่อ่ะ
เออ
เออบอกตรงๆเลยว่าสงกรานต์นี่บ่ได้เคยมาเที่ยวในประเทศไทยจักเทื่อมีแต่อยู่เพราะว่าสงกรานต์บางเทื่อกะ
มาซะ
บ่ได้ปิดห้านมันเป็นช่วงเทศกาลที่ขายดีแต่ก่อนน้องอยู่
อ๋อ
อืม
ร้านอาหารนี่เขาบ่ได้ปิด
อืม
เขาเลยบ่ได้ค่อยออกไปไส แต่ว่ากับไปมาสิกับม่วนอยู่ได้
นะ
ม่วนนะ
ม่วนเอาใส่ว่ามักตรงไหนตรงหน้าก็สิม่วน
ม่วนก็มาก็บ่คือกันน่ะ
อ๋อ
มัก มักทุกทุกรูปแบบที่แบบว่ามันงามแหละมันอยู่แล้วมันสบายใจ ทุกมุมทุกจุดที่อยู่แล้วแบบรู้สึกว่ามีความสุข
อืม
อ๋อ
เหมือนแบบนี้ก็คือสิ่งใหม่ๆสิ่งแปลกใหม่ที่เราไม่เคยเห็นและเรามาเห็นเราก็รู้สึกว่าอุ๊ย มันดี เราไม่เคยเห็นและเราได้มาเห็นก็ ประทับใจแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตื่นเต้น
อืม
ที่ได้มาเห็นแบบโอ้เมืองศรีวิไลอยู่บ้านนี่ไม่ได้เห็นนะเห็นแต่ในทีวีนะ
บ่ได้เห็น เอาเห็นในทีวีนี่
โอ้ก็ต้องแบบไป
ใช่อยู่นี่มัน
น้องกระตา
ให้ได้สักวันหนึ่งนะ
ชี้ให้เบิ่งแน่น่ะผู้คนน่ะ ชี้ให้ เอฟ ซี เบิ่งแน่เบิ่งแล้วขึ้นบันไดน่ะ
คนร้ายขนาดเลย แต่ว่าส่วนร้ายนี่เห็นแต่ฝรั่งได้โบ
แม่นบ่
คนไทยก็มีเนาะแต่ว่า เกือบครึ่งๆของคนไทยเลยฝรั่ง
น้องก็เบิ่งทีล่ะฝรั่งเพิ่นน่ะเพิ่นยืนเบิ่งเห็นบ่ เพิ่นอาจจะสงสัยมุมนี้มาให้แล้วเพิ่นหยุดถ่ายรูปให้น้อง
แม่น ก็มีหลายคนที่แบบว่า
อ่าสาวลาวมาเห็นบันไดเลื่อนพี่น้องเอ้ยนะแล้วก็เห็นสะพานลอยของประเทศไทยนะ
ผู้คนแบบเยอะ มากๆทุกคน
แม่นยาวแท้ยาวว่า
แทบจะบ่ได้ย่างพื้นดินได้เนาะ
เฮ็ดแบบคันคันคันว่าพื้นเนาะคนที่แบบมาประเทศไทยครั้งแรกเนี่ยก็สิสงสัยเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดได้จังได
อืม
แต่ว่าเฮาก็ด้วยความที่เฮามาดนแล้วเฮาก็เห็นในความแบบพัฒนาหรือว่ารู้จักคนไทยดีเนาะเฮาก็เลยคิดว่าอุ้ย มันต้องเป็นไปได้แต่ว่าเฮาก็ต้องหาเบิ่งเพราะว่าเฮาอยากเห็นอยากพ้อก็คือว่าอุ้ยอยากมาเหยียบเบิ่งอยากมาซูนเบิ่งอยากมาสัมผัสอยากมาด้วยตนเองแบบซี้นะ
ว่าเป็นจังได
แม่น
อยากให้ตัวใดเนาะ
ถ่ายคลิปถ่ายรูปเมื่อฝากพ่อแม่เมื่อฝากคนที่เพิ่นยังบ่ทันเคยเห็นเนาะคือเฮาแบบเฮาเคยเห็น
อันนี้คือความตั้งใจเขาเนาะ
แม่นนะ
แต่ถ่ายรูปมาฝากพ่อกับแม่แล้วก็น้องนุ่งลูกหลานได้เห็นนำ
งามแฮงงามแฮง
นั่น
มีโทรทัศน์จอใหญ่
อุ้ย แม่เอ้ยโทรทัศน์จอใหญ่เด้อนี่ มันบ่ได้เป็นว่าโทรทัศน์ได้น้องมันว่า แอล อี ดี
อ้าวเหรอ
แม่น
เอิ้นผิดมาตลอดตัวค่ะซั่น
นี่บันไดเลื่อนนะผมคนขึ้นบันไดเลื่อนยังบ่ต้องเมื่อยแน่นอน ตอนขึ้นอาจจะเมื่อยเพิ่นก็เลย ออกแบบโดยการขึ้นใส่บันไดเลื่อนตอนลงอาจจะลงง่ายหน่อยก็เลย
โอ้ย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 
ตอนลงจะบ่มีบันไดเลื่อน
มาหันเราเราขึ้นบ่ทัน
ที่
เราเราลง
ไปพยายามไปต่อไปน้องไป
ค่ะไปข้างหน้า
ไป
โอ้
ค่ะทุกคนคะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนะคะสาวลาวได้ไปเห็นบันไดเลื่อนที่ประเทศไทยเป็นบันไดเลื่อนที่แบบอยู่กลางแจ้งนะคะที่ไม่ได้อยู่ในห้างอะไรต่างๆนะคะทุกคนค่ะ ก็คือเอ่อคนไทยเขาแบบ ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็แบบเอาความสะดวกสบายอ่ะเป็นหลักเลยนะคะทุกคนก็คือทำยังไงจะให้แบบมันสะดวกสบายทำยังไงจะให้ประเทศชาติแบบว่าพัฒนาขึ้นเขาก็จะ หามาทำแบบพัฒนาประเทศอยู่เรื่อยๆนะคะทุกคนคือแบบสุดยอดมากทุกคน คือขอทุกคนเป็นกำลังใจให้อูด้วยนะอูต้องไปแบบให้ได้คือแบบ ถ้าไม่ได้ไปทำงานอูก็อยากไปแบบไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนไปดูว่าเฮ้ยประเทศไทยเป็นยังไงยังไงเราเห็นใช่นะเราอาจจะเห็นในคลิปแต่ว่ามันก็ไม่เท่ากับตาที่เราเห็นด้วยตาของตัวเองนั่นแหละค่ะทุกคนก็ฝากทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้อูด้วยนะคะในการทำคลิปต่อๆไปนะคะแล้วก็เพื่อว่าอูจะได้ไปถ่ายไปเห็นด้วยตาของอูเองนะคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะอูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย